ของกินอยู่ ตอนนี้ผมไม่มีกระทะใบเดียว ตอนนี้ผมว่าผมจะย่างปลา ปลาใบดูอยู่
อืออือเออเออเออี้
และตอนน ผมได้อยู่บนเครื่องของ อะไรก็อะไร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 
ลงไม่ไหววะกูไปลงที่อื่นดีกว่า
อะไร ผมไม่ได้มีอาที แต่ทำเสนอเป็นที่
เรียบร้อยเฮียต้าเจอโดดไปกูโดดด้วย ไม่ทิ้งกันไว้คนเดียวหรอกเว้ย ค่ะ
กูกำลังคาบอยู่กูกำลังคาบอยู่
วันอะไรวะเนี่ย
โอ้ตีนึง
วันอาทิตย์แล้ว
บอทตีหนึ่งใช่ไหมเพื่อน
เต็มเลยพี่ โอ้โห
Easy
Watch out!
เต็มเลยสองสองตีพี่ เอาง่ายๆ
Easy
วันนี้วันพุธ
กูไปละ
รีบหลบ หาปืน
พุธ
จัดการไม่มีปืนก็ลากันเลย
วันนี้วันพุธ วันนี้วันพุธพี่วันนี้วันพุธ
โอเค
วันพฤหัสไอสัตว์
ใช่ปะ เนี่ย ขึ้นต้นได้พอ
พฤหัสหรือ มัน
มาก็ขึ้นต้นด้วยพอสะเพาเหมือนกัน
สองตี สองตีนะกูบอกตรงนั้นอะสองตีเลยเห็นเต็มเต็มตาเลยอะเห็นสองตา
ทำไมดิ เคยเห็นกระทะกูปาเข้าหัวคนวะ นี่เดี๋ยวกูทำให้ดูไม่เคยเห็นอ่ะ
รีบระวัง
ฉันจำ
พี่มากับใครครับเนี่ย
อะไร
เบอร์สามไหม
ให้ฉัน
สองตี
ไม่ยิงหรอกกลัวพี่
โอเค
นอกไปหนึ่ง
เอ้ยนับไปหนึ่งเอีย ผมไปช่วยแล้วพี่
ชอบคุณเอ้ย ขอบคุณ
อ๋ออยู่กับหนูกี่ตัวลิฟ
กูหนีก่อน
พี่จะทิมแต่นิ่มไปหน่อยนะผมอะ
ขึ้นรถมาไอ้น้องเบ้า รับแซบ
ไปครับพี่
สู้ได้เราจะถอยทำไม
พี่เบอร์หนึ่งผมเจออะพี่ต้องช่วยหน่อย
ใจเย็น
อ๋อไม่ใช่นี่หว่าพี่นี่หว่าเบอร์หนึ่ง
มันอยู่บนตึกบนหัวพี่เนี่ย
เจอกูเจอ
มันอยู่ตรงไหนนะพี่
นี่ไง
Watch out!
อยู่ห้องบนบ้านพี่เลยไง
ไม่ใช่บ้านพี่บ้านตึกหน้าพี่เนี่ย ตู้
ไอตัวอยู่กับกูอะ
อืมบอดพี่ตัวเนี้ย กูช่วยมึงได้น้องบ้าว
ไม่รู้สิเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆเลยหายเฉย
เฮ้ยระเบิดพี่เสียงตีนอยู่ข้างบนผม
เฮ้ยใช่ใช่ใช่อยู่ด้านล่างด้านล่าง นี่ไงตรงนี้
Watch out!
ว้ายชนตะลอยเลย ตาย
สวย
สวย
เอ้าหมวก
หมดไอ้เหี้ยไม่ได้กูเลยวะ เออพี่ไม่ต้องซ้ำ
ซ้ำเอาซ้ำเอา
ที่นี่ไม่เอาเรื่องค่ะ
ซ้ำซะไม่เหลือศพเลยโอ้
แต่พี่เขา แต่พี่เขาก็ซ้ำตามมึงหรอก
ไม่อยู่ลูกกระสุนมาตั้งกระบอกเขาได้ก็ไปแล้วนะ มากับน้องมากับน้องเขาหรือแฟนเขาก็ไม่รู้
กูจักทรงมันไม่น่าจะใช่น้องอะ
แฟนว่าเออ รู้จักตัวน่าจะเป็นแฟนแล้วล่ะ
เกือบจะเชื่อจริง
ถ้าถ้าเป็นน้องเขา
เอาแหวนมั่นกันแล้วเป็นเมียผัวเมียกันแล้ว
โอ้ยมาซ่าน
เอ๊ะ
จะรีบเกินไปหรือเปล่า
พี่น้อง
โอ้ยขอโทษครับ
เห็นไหมพี่น้องเออ
อ๋อเบพี่พี่ก็เป็นได้พี่น้องอยู่แล้วต่อไปก็จะเป็น สามีภรรยา
แฟนเดี๋ยวต้องก็เป็นแฟนกัน
เด็กดีเดี๋ยวโดนระเบิดนะเธอ
สามีภรรยา ต่อไปก็ได้เป็นสามีภรรยากัน
ใจเย็นไปปาใส่เขาทำไมล่ะว่าแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ทำเขาโกรธได้เห็นไหมเนี่ยโอ้ยตายตายตาย
ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถ
หนีไปหนีไป
ขึ้นรถ ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยเหี้ย
รีบใจเย็น โอ้
ขึ้นรถเลย
บังเอาผมเดี๋ยวผมมาเอาคืน เจอผมเบอร์สามอะ
สามจุกระเบิดด่วน
ผมมือระเบิดแม่นที่สุดผมว่ามือระเบิดแม่นที่สุดในหมู่บ้านนี้แหละแต่เจอผมรอผมแป๊บผมพันยาเขาสิ ขี่รถไปเอาเลยขี่รถชักระเบิดเอาแม่งเลยไป
ใจเย็นจะทำน้องพี่เลย
พี่อย่าช่วยนะเบอร์หนึ่งพี่อย่าช่วยน้องพี่ผมขอน้อง
ต้องช่วยอยู่แล้ว
ไอ้ระเบิดเขาชักระเบิดอย่า อย่าไปอย่าไป ออกออกออกมึงยืนนิ่งทำไมเราเดี๋ยวเขาถามมึงเดียวมึงหลับหรอก ไอ้สัสไม่อยู่แล้ว โอ้ยเหี้ย
ขึ้นรถไม้น้องเบ้า
เฮ้ยไปอีกลูกแล้วนั่น
ขึ้นรถไม้น้องเบ้า
โอ้ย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 ขึ้นรถเลย
อืม
ขึ้นรถไม้น้องเบ้า
เดี๋ยว กูเดินเอาไอ้เหี้ย
ขึ้นรถไม้น้องเบ้า
กับมึงไม่ปลอดภัยไอ้เหี้ยจอดให้เขาปาหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยกูจะตายไม่ไปไอ้เหี้ย ไปเองเหอะดีกว่า
เพื่อนทรยศ
ขึ้นรถไม้น้องเบ้า
ไม่ไปน้องเปล่า วัยรุ่นเก่าเหรอน้องพี่อะห้าวจังเลย
นี่แน่นอนเด็กกำลังโตนะ
พลาสติกชัดๆเอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ทาปากอะพลาสติก จอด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 เออต้องอย่างนั้นตายไปซะ
เด็กอะ โดนแล้วก็โดนระเบิด
เฮ้ เดี๋ยวกูเปิดใหม่ทั้งหมดก่อนใครยิงเบอร์สามทีมกูได้อ่ะไอ้บาลาลิพี่อะไรนะกูให้เลยคนละร้อยยูซีสัตว์
คนละร้อยยูซี เด็กตี้หนึ่งอ่ะ
ให้พวกมึงคนละร้อยสี่นะ เอาแม่งเลยเบอร์สามทีมกูเอาเอาให้น็อกแล้วลากแล้วซ้ำกล่องเลย
เดี๋ยวกูซ้ำกล่องด้วยเดี๋ยวกูซ้ำกล่องซ้ำด้วย มันตายแล้วกูซ้ำ
เขาเรียกว่าหยอกเขาเรียกว่าหยอกเขาเรียกว่าหยอก
ทำไมไอ้เหี้ย หนีได้ไอ้สัสสู้อ่ะกูกับกูอ่ะก็มีปืน ก็มี หอย
กูมีระเบิดอยู่ลูกนึงเขาไหวเขาไหว
กูก็มีกูมีระเบิดไฟด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวได้ติดตูดอยากเป็นโกสไรเดอร์นะใช่ไหม สงสัยอยากเป็นโกสไรเดอร์
เอา กูว่าคนจะหมดแล้วว่าไอ้เหี้ยกูอยากได้คิวสักตัวว่ะไปหาคิวก่อน
หาคิวนะ คิวนะไม่ได้หาเรื่องมาให้กูปิด โอ้เสีย
บ้าเนาะ เฮ้ยน้องลิปพี่เอาจังวะ
พี่ฝึกมาเองคนนะ
Marked a location.
โอ้เล่นโคตรเก่งเลยพี่รู้ว่า สันดานโคตร โคตรเสียพี่รู้พี่รู้ตัวว่าที่พี่พัฒนา
ตัวสองตัวหินนี้หนึ่ง
Watch out!
บ้านหนึ่ง
สวยเจ็บหนักนะ บนบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวตรงไหนเดี๋ยวตรงไหนผมออกตอนเนี้ย โอ้โหที่ดูไอ้ที่ ทำไมเขาเล่นหมดจังวะ คนเนี้ย เล่งเพชรเอง ต้องไม่เท่าไรหรอก ในตอนที่ไม่มีชื่อบอทไงเขาเลยยิงได้อ่ะเขาไม่เหลือให้กูเลยอ่ะที่จริงกูจะยิงติด ไม่มีแต่บอทยิงแต่บอทไม่เล่งเพชร โอ้ ไอ้เหี้ยแรงเพชรโป
พี่คอนพี่คอนพี่แรงคอน
ผมไม่เชื่อหรอก
เชื่อเถอะ
แรง
<laughs> แรงแพทโปรซาน <laughs> แต่จะเชื่อจริงๆเลย ไอเด็กสองคนนี้นี่ แหม่